เขาเริ่มต้นด้วยการนำปืนไปแช่ในน้ำ จากนั้นก็เอามาคลุกกับทราย ปืนส่วนใหญ่เกิดอาการขัดลำกล้อง หรือไม่ก็คัดปลอกไม่ออก แต่กลับมีปืนอยู่กระบอกหนึ่งที่ยังคงใช้งานได้เป็นปกติ โดยไม่มีปัญหาอะไรเลย และนั่นก็คือปืนไรเฟิลชื่อก้องโลก AK-47 ชายผู้สร้างปืนกระบอกนี้ขึ้นมาก็คือมิคาอิล เดิมทีเขาเคยเป็นพลขับรถถัง ในการรบครั้งหนึ่ง รถถังของเขาถูกโจมตี และมือของเขาก็บาดเจ็บสาหัส ระหว่างทางไปโรงพยาบาล เขาได้เห็นกับตาว่าปืนของเพื่อนทหารใช้งานไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น แมกกาซีนก็พังเมื่อเจอน้ำ ส่วนสปริงก็แข็งตัวเมื่อเจออากาศหนาว ปืนห่วยๆแบบนี้อาจหมายถึงชีวิตของเพื่อนทหาร นั่นจึงเป็นจุดประกายให้เขาเกิดความคิดที่จะสร้างปืนขึ้นมาด้วยตัวเอง หลังจากที่เขาหายดี เขาก็กลับไปยังโรงงานเครื่องจักรที่เขาเคยทำงาน และบอกว่าเขาต้องการจะสร้างปืนกระบอกใหม่ เพราะตัวเขานั้นเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องกลเป็นอย่างดี ทางโรงงานจึงได้จัดหาห้องเล็กๆ ห้องหนึ่งให้กับเขา และในเวลาเพียง 3 วัน เขาก็ออกแบบปืน AK-47 กระบอกแรกได้สำเร็จ ในตอนนั้นมือของเขายังไม่หายดี เขาจึงต้องขอความช่วยเหลือจากคนงาน 2-3 คน และพวกเขาก็ได้ร่วมมือกันสร้างปืน AK-47 กระบอกแรกขึ้นมา และแล้วก็ถึงเวลาทดสอบประสิทธิภาพของมัน คนงานคนหนึ่งหยิบปืนขึ้นมา แล้วเหนี่ยวไกยิงออกไป กระสุนพุ่งทะลุเป้าไปอย่างจัง เขายิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า และน่าทึ่งที่กระสุนทุกนัดเข้าเป้าทั้งหมด ปืนกระบอกนี้ได้พิสูจน์ประสิทธิภาพของมันให้เป็นที่ประจักษ์แล้ว มิคาอิลจึงนำปืนไปที่สำนักงานกองทัพเพื่อขอการรับรอง แต่เมื่อทหารยามเห็นเขามาพร้อมกับปืน พวกเขากลับคิดว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้าย เลยจับกุมตัวเขาทันที